ครับกับวันนี้ครับภาพยนตร์ลบหลู่ครับเป็นไงบ้างครับ character หน่อยครับเล่นเป็นอะไรยังไงครับ
โอ้โหก็เห็นแต่งชุดขาวก็รู้อยู่แล้วต้องเป็นหมอผีอย่างเดียว
เออ
หน้าตาอย่างนี้ฟันหลอหัวงอกเป็นพระเอกไม่ได้ครับ
หลายคนนึกว่าเป็นพระเอกหน้าทรงคล้ายๆกับพระเอกเลย
งั้นเหรอ
หน้าพิมพ์เดียวกันเลยพี่หน่อย
ตอนผมสมัยผม17 18 ผมก็หน้าแบบนี้
อย่างนี้ไหม เออยังไงครับเราไปลบหลู่อะไรใครเขาครับในเรื่องนี้เป็นหมอผีต้อง
ไม่ได้ลบหลู่อะไรเราเป็นหมอผีเราไปปราบอย่างเดียว
เอาไปป่า
มันมีผีมาเราก็ต้องปราบครับ
เออ
คาถาเดิมอยู่ไหม
กล้าถามไหม
คาถาใหม่คาถาใหม่
อะไรครับ
โอมลมนัวเนียครับ คาถาใหม่
เออมันจะมีความสนุกสนานหรือความหลอนความอะไรยังไงกับเรื่องนี้ครับ
มันทั้งฮาทั้งหลอนครับ
ครับ
ถ้าดูแล้วแบบช่วงหลอนนี่ก็แบบขนลุกอ่ะ
อืม
ขนลุกมากเลยแต่ช่วงฮาก็ฮาสุดๆเลยครับ
ครับ อ๋ออย่างตัวพี่หน่อยนี่เป็นหมอผีต้องมีความฮาอะไรอย่างนี้ด้วย
ฮะ ต้องมีด้วยฮะเพราะว่าอาชีพเราเป็นตลกไง
ตลกครับ
ถ้ามันไม่ฮาเลยมันก็ไม่ใช่ตลก ใช่ไหมครับ
แล้วจริงปราบผีมาเยอะแล้วเจอบ้างไหม
มีเจอไหมพี่หน่อย
ก็ปราบแบบตลกตลกก็ไม่ได้ปราบจริงจัง
ไม่ถ้าจริงๆนี่มีเจอไหมพี่หน่อยเรื่องแบบสิ่ง ลี้ลับที่เราไม่เห็นหรือว่าเรามีเซนส์อะไรไหมว่าเออมัน
มีครับเคยไปถ่ายรายการผีเคยไปถ่ายรายการผีก็เจอ
มีเหรอครับ
เหมือนแบบว่าเขาให้นั่งหน้าต้นไทร มันเป็นชั้นสองแล้วก็นั่งห้อยขา แล้วก็ให้คุยกับ ใช้กระป๋องเหมือนสมัยโบราณแล้วก็ผูกเอ็น เอากระป๋องไปต่อที่ต้นไทรต้นใหญ่ๆเลย
แล้ว
แล้วก็ให้พูดสัมภาษณ์ว่าถ้ามีให้พูดว่าถ้ามีจริง ก็ขอให้เห็นหรือมีความรู้สึก
ครับ
สักพักเหมือนมีคนมากระตบขา
สรุป อันนี้เรา
ปึ๊กลุกแล้วเอ้ย แล้วก็นั่งอยู่ เงาก็พุบไปอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้มัน ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะใช่ไหม
ครับ
ถ้าลบหลู่ก็อย่าเชื่อ ใช่ไหม
แต่ในเรื่องลบหลู่นี้พี่หน่อยมีได้เจอหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็โรงแรมที่ไปถ่ายก็น่ากลัวนะฮะ
ครับ
ถ้านั่งอยู่ในห้องคนเดียวผมก็ไม่กล้านั่งเหมือนกัน ถึงในเรื่องผมเป็นอาจารย์ปราบผีแต่ว่าจริงๆผมกลัวนะฮะ
กลัวเหรอพี่หน่อยเป็นคนปกติกลัวผี
อ้าว คนกลัวผีแหละ
กลัวผี ก็ไม่เชิงกลัวแบบตัดทีเดียวกลัวมากมายแต่ว่าเคยรับจ้างเฝ้าศพเคยเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อมาไง
ครับ
แต่พอเราเคยเจอครั้งหนึ่งเราก็มันรู้สึกว่า ไม่โอเค
แล้วปกติมีของดีอะไรมั้ย
มีไหมพวกของขลังอะไรคุ้มครองไหม
ของดีคุ้มครอง
ผมก็ถ้ามีอะไรแวบๆเนี่ยผมก็จะท่องเลยพุทโธโธพุทธร้ายไปดีมา
อ๋อ
แค่นี้เองแล้วก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัย ฮะ
ใช่ไหมโอมมลึกไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมโอมาปฏิเยปฏิเทนะไม่ใช่
ไม่ ใช่ปฏิเยปฏิเทเทนา
อ๋อ
มันใช้ไม่ได้
พนมมือไหว้ได้ไหมคะ
ไหว้ด้วยไหม
ฮะ
พนมมือแบบว่าบอก
บอกว่า อย่ามารบกวนอะไรเงี้ยผมมาดีผมไม่ได้คิดร้ายถ้าเกิดว่าจะมาให้เห็นแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำไปให้ ครับ
ให้
เพลงพูดถึงเพลง
เพลง
ประกอบ
เพลงประกอบภาพยนตร์
ประกอบ ครับ
มันจะออกอากาศได้ไหม
น่าจะได้สักนิดนึงที่มันที่ว่าออกอากาศได้พี่หน่อย
เอาได้ เดี๋ยวไปตัดเอาเนาะ
ไปตัดเอา
โอมลมนัวเนียนัวเนียเลียแล้วอมนัวเนียเลียแล้วดมเลียแล้วดมอมแล้วเลีย
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
โอเคจบ
เป็นไงหลังจากที่ปล่อย MV ไปแล้วเป็นล้านวิวแล้ว
โอ้โหประสบความสำเร็จฮะ
feedback ดีมาก
ผลตอบรับดีมากครับ
พี่หน่อยตอนนี้เหมือนว่าวงการตลกหรือวงการทีวีหรือวงการอะไรอย่างเงี้ยมันมาอยู่ใน part ของโซเชียลเนาะ
ใช่ใช่
นี้เรายังไงบ้างพี่หน่อยต้องปรับตัวหรืออะไรไหมครับ
ผมก็ทำ TikTok
เออเนาะ
แล้วก็มีเพจเป็นของตัวเองผมก็พยายามเล่น
ครับ
TikTok แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ไลฟ์สด
ครับ
ฮะก็เราก็ทำให้ FC เราติดตาม ให้เขาได้สนุกให้เขาได้ฮาให้เขาได้เห็นเราใน
เออ
โทรศัพท์ฮะ
มันยากขึ้นไหมหลายคนมองว่าวงการทีวีอะ down ลงไปแล้วเลยอะไรเงี้ยตลกมันไม่ได้
มันก็ไม่ยากฮะมันอยู่ที่เราปรับตัว
อ๋อ
เราปรับตัวถ้าเราดูข่าวสารเยอะๆแล้วก็คิดเยอะๆ
ครับ
เราก็จะสามารถสู้กับคนอื่นได้
อืม
ฮะ
โอเคแต่พี่หน่อยก็ยังมีรับเล่นตลกอะไรอย่างนี้
ก็มีรายการประจำอยู่ ช่องไทยรัฐทีวีครับบริษัทฮาไม่จำกัด ผมก็ยังเล่นอยู่แล้วก็รับรีวิวสินค้าอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
เป็นไงก็คืออยู่รอดแล้ว
อยู่รอดได้นะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้สบายๆครับดีกว่าโควิดเยอะฮะ
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรงไหมครับพี่หน่อย
ก็มีปัญหาตรงจมูกแค่นั้นเองจมูกมันจะขึ้นคัดขึ้นคัดเพราะว่ากระดูกที่กลาง มัน
ไซนัสเหรอ
เป็นไซนัสหรือเป็นภูมิแพ้หรืออะไรครับ
ทีแรกมันจะเป็นภูมิแพ้ ทีที่สองพอมันเรื้อรังปั๊บมันก็จะเป็นไซนัส พอมันเรื้อรังมากๆมันจะกลายเป็นมะเร็ง
มาเลย
นะฮะ
ต้องไป recheck หาคุณหมอหรืออะไรเรียบร้อย
ไปมาแล้วครับ
คุณหมอว่าไงบ้างครับ
โรงพยาบาล หูตาคอจมูกเขาก็ นัดผ่าตัดแต่ว่าผมการเงินยังไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วผมไปผ่าตัด
รอได้เนาะต้องรีบรักษาไหมพี่หน่อยกลัวมันจะลุกลาม
ใช่ ต้องรีบมาต้องรีบผมกลัวมันลาม และตอนนี้อาการมันหนักขึ้น
ให้ฝากเนาะ
ฝากภาพยนตร์แล้วก็เพลง
แล้วก็งาน
4 กันยายนนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องลบหลู่นะฮะฉายทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ครับ
รับรองทั้งฮาทั้งหลอนครับผม
แล้วก็เพลงด้วย
เพลงด้วยฝากเพลงด้วย
ฟังเพลงด้วยโอมนมนัวเนียนัวเนียเลียแล้วอมนัวเนียเลียแล้วดมเลียแล้วดมอมแล้วเลีย
โอเค
โอเค
ครับ